คุณผู้ชมทุกท่านครับความสุขเล็กๆของคนที่ต้องเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะครับไม่ได้มีที่ดินเป็นของตัวเองต้องมาเช่าบ้านอยู่ แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครเพื่อการทำมาหาเงินเพื่อสร้างอนาคตนะครับและสร้างครอบครัวนะครับให้ครอบครัวได้อยู่อย่างมีความสุขนะครับผมมีพื้นที่สักนิดนึงนะครับพอได้ปลูกผักอะไรขึ้นมาแล้วพอผักนั้นผลิดอกออกผลหรือว่างอกงามขึ้นมารู้สึกมีความสุขและมีความภาคภูมิใจชีวิตโดยส่วนตัวของผมก็เป็นคนชอบปลูกผักปลูกพริกเอาไว้ทานนะคุณผู้ชมนะครับพอเห็นพื้นที่ว่างแบบมีดินสักนิดนึงก็จะเอาผักเอาเม็ดอะไรต่างๆไปหยอดลงไว้แล้วก็ฝากคนที่เขาดูแลสวนนะครับไปช่วยรดน้ำให้หน่อยหรือว่าถ้าเกิดมีพื้นที่ว่างพอสามารถที่จะตั้งกระถางได้ก็จะไปซื้อดินมาใส่กระถางแล้วก็ปลูกผักปลูกพริกเอาไว้ทานคุณผู้ชมนะครับเวลาที่เราได้เก็บพริกสดๆจากต้นนะครับทานคุณผู้ชมมีความสุขมากๆเลยเพราะว่าชีวิตอยู่ในกรุงเทพพอได้เก็บผักสดๆจากต้นเอามาทานคุณผู้ชมนะครับมีความรู้สึกว่ามันมีเรี่ยวมีแรงมีพลังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวคุณผู้ชมนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านอื่นเป็นอย่างไรอันนี้ไม่รู้นะครับผมเป็นคนที่ชอบปลูกคุณผู้ชมนะครับพริกเม็ด2เม็ดเนี่ยเก็บมาทานก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นออร์แกนิกเป็นสิ่งที่เราปลูกเองมันมีความรู้สึกภูมิใจและมีความสุขและพริกขี้หนูสวนต้นนี้ก็เป็นพริกขี้หนูต้นเดียวที่ผมปลูกลูกดกมากๆเลยคุณผู้ชม